สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเสนอแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ ของงวดที่แล้วก็ เข้าเนาะเข้าตัว อันนี้ตัวที่ว่าเลขติดต้องมานี่คือมา5จับคู่ให้ก็มาเนาะแต่ว่าบนไม่เข้านะ ตัวนี้มันลงล่าง1นะ ก็เลยมัน ไม่ไอตัวที่ ตัวนั้นมันก็จะมา0ตัวเดียวที่ว่าล็อกไอ้ตัวที่เอามาจุดจัดนะจับชุดนะ เราก็จะมาตามกันต่อเนาะของงวดวันที่16เดือน2เนาะ อันนี้ก็ คำเตือนค่ะ ทางเราเป็นเพียงแนวทางนะคะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเลขจะมาหรือไม่มานะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้เราจะมีสูตรมาใหม่ให้ท่านดูนะ ว่ามันเข้าหรือไม่เข้านะ อันนี้ ได้1 2 3มันก็มา3นะนี่มา3อันนี้4 5 6มันก็มา4กับ5อันนี้ก็4 5 6มา5เนาะอันนี้3 4 5มา3นะคะ2 3 2 3 4มันต้องเป็น2 3 4 2 3 4 2 3 4นะอันนี้ตัว4เขียน ก็เข้า4เนาะอันนี้เข้า4อันนี้ได้3 4 5อันนี้ไม่มาเนาะ อันนี้9 0 1ก็มา0นะ อันนี้0 1 2มา2อันนี้5 6 7มา5กับ6อันนี้6 7 6 7 8มา6 3 4 5มา4 4 5 6ไม่มานะ อันนี้0 1 2 0 1 2ตัวนี้ก็ไม่มาเนาะ อันนี้5 6 7มา6 9 0 1มา9กับ0 6 7 8มา7อันนี้7 8 9ก็มา7นะคะ วันนี้ก็จะได้4 5 6ก็ ไม่รู้จะมาหรือไม่มานะก็ลองดูก็ลอง จดเอาไว้ดู เลขเด่นบนนะ4ล็อกนี้สูตรนี้ได้4 5 6อันนี้เป็นสูตรเก่าสูตรเก่าก็ สูตรเก่ามันก็มา อะไรนะ700ใช่ไหม700มันก็มา0มา0นี่มา0เนาะมา0ก็งวดต่องวดใหม่นี้ก็จะได้ งวดใหม่นี้ก็จะได้ตัวเดิมเลย890ลองดูถ้าท่านชอบ ก็นำเอาไปจับคู่กันดูนะเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ดูนะ อันนี้คือล่าง ล่างก็เข้า5เนาะเข้า5มันออก51ออก51เข้า5นะคะ แต่บนไม่เข้าบนหลุดบนไม่มานะวันนี้ก็จะได้1 1 2 3 4นะ ลองดูอันนี้ล่าง มาหรือไม่มาก็ลองดูเดี๋ยว ลองเอา ไว้ดูว่าถ้าท่านจะซื้อ เลขล่างนะลอตเตอรี่ติดไว้ให้ติดไว้เลย1 2 3 4ภายใน4ตัวนี้ น่าจะมา1ตัวเพราะว่า สูตรของเรา เข้าดูนะดูได้เลยว่าเข้า นี่นะเข้าเห็นไหม ก็เข้ามา2 4 6 8 10 12 12งวด นะ ก็ลองดู1 2 3 4ติดไว้เพื่อ ท่าน ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ติดเลขภายใน4ตัวเนี้ย ท่านได้ตัวไหนมาก็เอาจับใส่ไปเลย นะ แล้วยังจะว่าถ้าแอดจะจับให้ก็มี91 92 93 94 01 02 03 04ลองดูนะ ลองดูเผื่อท่านชอบ นะเดี๋ยวเขียนอันนี้ไปเอาไปซื้อสลากนะคะ รัฐบาล ไทยนะคะ วันที่16เดือน2 68เลขเด่นล่าง ก็จะมี1 2 3 4นะคะ ก็9 9 1 9 2 9 3 9 4 0 1 0 2 0 3 0 4ท่านชอบก็นำเอาไปใช้นะคะ เอาไปซื้อสลากนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านนะคะ เลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเลขจะมาหรือไม่มานะคะ อันนี้เป็นเพียงการคำนวณมาจากตัวเลขนะคะ ไม่ทราบนะคะ ว่ามันจะมาหรือไม่มา ส่วนบนนี่ก็จะมีเด่นอยู่ มันจะมีนะ บน <coughs> 8 9 0อีกล็อกหนึ่งก็4 5 6ลองจับคู่กันดู ว่ามันจะยังไงเนาะเนี่ยลองจับสลับกันดูถ้าท่านชอบหรือว่าท่านมีของเซียนท่านใดที่เขาให้มันแม่นก็ลองเอามาจับดูนะทั้งบนทั้งล่างนะอันนี้เราเป็นเพียงแนวทางเราก็ไม่รู้หรอกอันนี้เราเป็นคำนวณเอานะเราไม่ได้จุดธูปได้มาก็ขอกำลังแรงใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะก็เลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดเราก็ทำไปเพื่อให้ท่านได้มีตัวเลขนำเอาไปใช้นะเพราะว่าเราไม่ได้เก็บตังค์ท่านนะเพราะว่าเราก็ทำให้ฟรีๆทำให้แบ่งปันนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีก็ขอสวัสดีค่ะ